ไอ้ก็ว่ามันเป็นด้วยพาสู่ลูกดีไอ้สู่ลูกดี
อ้าวเอื้อยวอนผ่าเด้อ เราสิเป็นผู้ซื้อ เราผ่าบ่เป็น
เราเอื้อนนะพ่อไอ้ห้าวนะพ่อน้ำแต่ชั่วแต่จ้าอยู่
สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องบ่าวหมี เจ้าผ่าแนวใดคือผ่าง่ายผ่าได้เด้อ <laughs> เบิ่งบ่าวหมีถ่ายไปผ่าเด้อพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
ยา
ได้จักบาทบุ
ยา
สามบาท บาทที่สี่งัดบั้ว
หมุนไอ้แยะมาทับ <laughs> มันหมุนบ่นี่
ปุ่น
เออขาดก็บ่ขาด
ใช้เอื้อวอนผ่าทะแม
โอ้ย
ได้เลยได้
ไอ้เกิด
ได้แล้วเบิ่ง
นี่เด้หมุน
อืมกำลังพอดีกิน
นี่ได้ได้แล้วฮะก็ดี
ไปเลยพี่น้อง
อืม
มันบ่แก้ผลว่าจะวะ
ได้แล้วเด้
พอดีเราว่าส่ำนี้นะ
เมื่อกี้ยังทันอะไร
สวัสดีท่านผู้ชม
เมื่อกี้แหละ
บ่าวหมีเพิ่นผ่าเป็นเด้อพี่น้องอะ
กลัวสิได้ขายสมคอนขายแพงอยู่
อือ
จงเอาไว้
มันบ่ได้อันว่าขึ้นยากอย่างเดียวเด้ไม่ยากตอนผ่า
ยากตอนผ่าคือว่านั่นแหละ
คันผ่าเป็นจะขี้ลายบ่งามอีก
อืม เอา
หมุนเละตุ้มเปะ
ชื่อ
เอาเราสิเอานำ
เขาบอกว่าอยู่ไทยขายกิโลละร้อย
ฮะ
อันนี้มันก็โลหนึ่งแล้วนี่
กิโลละร้อย
เยอะเลย
ว่าอยู่ไทย
ป๊า ด
ไทยเขาขายโทรละ
เราก็อยากขายกิโลละร้อยคือเขาเดะเนาะ
เขาขายอัน
เอ๊ะฮัที่ใครรถละร้อยใช่
โอ๊ยบ่าวเอื้อก็บ่เอาโลดแหล้ว
ไปขายผู้อื่นบาททงละชาวบาทบ่
ฮะ ทำ คันอยากได้ลายยากหยัง
มาขายบ่เอื้อเพิ่นจะขายโลละร้อย
เขาก็ขายขึ้นเขาขายทุเรียนเด้สั่งทั้งเปลือกมันนี่
<laughs>
นะบ่เห็นบ่ทุเรียนน่ะกิโลละสองร้อยก็สั่งทั้งเปลือกมันนี่
เออ
สร้างทั้งเปลือกทั้งอันขวัญมันบ่ จั่งได้หลาย <laughs> สดสดเด้ว่าอันลุ้นเบิ่งทางในมันเนาะว่ามันสิ มันสิแก่หรือมันสิได้จักพูก็ว่ากันไปคือหมากทุเรียนน่ะเดะ
แน่น ในวัดบรรทมุงนะเขาขึ้นลงมาแล้วยัง มันบ่ได้นี่แล้วยังหน่วยขาวๆขาวหัดแก่เบิด
ตาล
หน่วย
เออ
น้อย
ขาวๆบ่ได้แดงมันหน่วยใหญ่อยู่มันมันตากกันแดงหั่นเด้
ตาลแดงตาลน้อย
มันบ่ได้ดำซ้ำนี่ซ้ำหัดแก่เบิดถิ่มกองร้อนอยู่
อืม อิหยังบ่ปีนี้หมากตาลคือเป็นหลายแท้บ่
มันแน่หน่อยหน่อยก็ได้
อัน
กินกินกิน
โดยๆกินเลย อัน
ให้เอากินหมากหน่อยนะ
อยู่บ้านนาพวกก็มีได้อยู่ในข้างวัดนะ
ปาดหนูแน่ หน่อยน้อยหนึ่งในบางใหญ่ๆนี่
อื
เขาก็เคย
ตรง
ม
กินบ่เอื้อผ้าให้กิน
นี้นะหน่วยน่ะนี่
เป็นตาแซ่บ
ขอร้อย
บ่าวหมีมื้อนี้บ่ทำเมนูหวานบ่
ว่าสิทำ
ว่าสิทำอยู่บ่ เออ มื้อวานก่อนเห็นใส่สโลมก็แซวๆอยู่ตกใจเบิด นึกว่าเป็นอิหยัง
เอาเอาทำทำ
ไปงานบ่อยบ่ได้นอนก็เลย ใส่สโลม ใส่น้ำเกลือ
เออใส่น้ำเกลือ เพราะว่า
มันเคยใช่
ร่างกายอ่อนเพลียเนาะ แต่เราเนี่ยเราบ่อยากใส่เราย้านว่าผุ เราย้านว่าผุน้ำเกลือ
กินกิน
บ่เอื้อจะคือบ่อ้วนนะหมู่
เอา
อ้
ว่าสิว่า
โอ้ย
าว
นี่เนาะ
หลาน บ่เอื้อจะบวช
ของแนวบ่าวเอื้อบ่อยากอ้วนเฮ้ยสิให้อ้วนเฮ็ดหยัง
บ่เอื้อ
เลือดแล้วถ้ากับไปอ้วนมาเล่นชะ
บ่ มันเล่นใช่
อืมแนวนั้นแหละ
อ้าวเล่นบุบุบุ
แนวนั้นแล้วบ่าวเอื้อจึงบ่อยากอ้วนนะมันแล่น
เล่นทันเขาบอกว่าเขาซะฮะ
ทัน
ใช้อ้ายสองคนไปไสซะ
ไปหายิงก็บอก
ไปหายิง ไปหายิงอิหยัง
อ้วนน่ะดีได้ทำให้บอกว่าอ้วนบ่ดี ตกน้ำนี่บ่ได้จมเด้อผู้อ่างล่างอยู่
เจ้าบ่ได้แล่นใดเออ
เอา
แต่ว่าผู้จ้อยนะ
อืมจ้อยแล้วมาจม
บ่จมเว้ย บ่จมกับบ่เรือ
เจ้าบ่ต้องแล่น
ไขมันหลาย
ยินบ่ทำ
ตกน้ำปานสิจม
อืมหัวเรือเลย
คันอ้วนน่ะ คันอ้วนน่ะเจ้าบ่ต้องแล่นนะเจ้ากลิ้งไปโลดใด
พูดเออ
เออ
ก็ได้มันกูอ้วนแล้วเมื่อกี้อ้วนแล้วสิกี้
อืม
เวลาลงค่อยมันต้องแล่นกิ้งคลุยคลุยลงไป
เออกลิ้งขะลุยๆไปโลด
มันก็เจ็บด้วยเนาะคือเฮาหันกี้
เอ้ามันสิ มันสิเจ็บอิหยัง กลิ้งขะลุยๆไปโลด
ตะกี้หายังน้อยนะอ้วนก็อ้วน
อืมคุมื้อนี้ซะ
แม่นบ่
เออ
เออ
คุมื้อนี้คือจ่อย
ป่านเพิ่นเห็นแต่เพิ่นยังเนาะ
ฮะ
หุ่นดี
ก็แม่นหั่นแหละตะกี้สิเลี้ยงถ่ายไว้กับลูกสิเลี้ยงนั่นแล้วถ่ายไว้ตะกี้
อืม
ไอ้เว้ยตัวน้อยๆตัวน้อยๆมันอ้วน
แม่นบ่แม่นเออเมยกับ บ่หำแม่นเออเมยกับเออแพงบ่จัก
อืม แม่นบ่เผื่อว่าเพิ่น
มีแต่ว่าเพิ่น
แม่น
โอ้ยเพิ่นหยังเพิ่นก็จ้อยเลย
เอ้อ
อาช่องมาอยู่เขาเห็นน้ำ
อืมส่งมาอยู่
เห็นแล้วไผ
แพ้รถใหญ่ไปแล้ว
อำมาลาไปในเมือง
เข้าไปซะสอง
ไปปากช่อง
เขาเห็นอยู่ที่เลี้ยงช่องไม่เบิ่ง
ไปไปกับแกวบสองคนอะ
แม่นไปกับเพิ่น แม่นไปผู้เดียวบ่ไปกับเพื่อนไป
ผู้เดียวเราวะ
ไปผู้เดียว
ไปผู้เดียวลาว
ผู้เดียวบ่
เอ้า คันไปสัมภาษณ์อันนั้นก็อยู่สวรรค์พู้นแหล้ว
กินที่ถ่ายคลิป
เออเออ มันไปอันเฮ็ดพาสปอร์ตแม่นบ่
เออ
เออกินกิน
หรือว่าเดินเรื่องพาสปอร์ตก็คืออยู่ อั่น ปากช่อง คันสัมภาษณ์น่ะขึ้นสวรรค์
เดินเรื่องก็ไปเองคือเก่าแล้ว
ถ่ายรูป
อื้อ
เขาบ่ไปเฮ็ดอยู่อันนั้นโลด
สัมภาษณ์กับคนไทยเมือง
อย่าบอกนะเฮ็ดเองนะ
โอ้ย ก็ต้องมีผู้พาเฮ็ดแหล้วเนาะ
เล่นเฮ็ดเอง
อื้อ
เพิ่นเฮ็ดเองเบิดเงินหลายแล้ว
เสียหลาย
อือๆๆอย่าวอนข้อยเสียวมือนำเจ้าเดะ
เฮ็ดเองคันรู้มันสิเสียหลาย
บ่เบิดหลายปานนั้น
อืมอืม
คือบัตรอ่าบัตรประชาชนเฮือนเห็นบ่
เห็นหมักหลาน
มีพวกอันนายหน้าไปยืนอันดักอยู่แถวอันหม้องเฮ็ดนั่นแล้ว
อืม
ไปแล้วแม่แม่ก็เฮ็ดให้แสนห้าจั่งซั้นซี้ภายในมื้อสองมื้อได้เลย
บัดไปเฮ็ดเองเด้อ
เจ้าหน้าที่มันควักมันเองบ่ต้องไปเฮ็ดนำเขาดอกย่างเข้ามาโลดก็สิยากหยังไปยื่นซื่อๆ
อืม
มันบ่ได้หลายขั้นตอนเฮ้ย
มาแล้วแล้วเท่าไหร่ซะ
ของข้อยนี่ข้อยว่าเอาบ่ได้เฮ็ดแบบด่วน ธรรมดามันประมาณอาทิตย์หนึ่งบ่เกินอาทิตย์หนึ่งมันว่า แล้วมื้ออื่นเช้าโทรมาว่าแล้วแล้วเด้อเอ้า
คือไวแท้
บ่เกินอาทิตย์หนึ่ง
แบบว่ามันบ่มีผู้เฮ็ดช่วงที่แบบคนบ่เฮ็ดบ่หลายนะ
แม่นแม่นแม่นช่วงนั้นคนบ่หลาย บ่มี
แล้วมันก็ส่งส่งลงมาให้
ช่วง ช่วงนี้คนเฮ็ดหลายเดะ เขาเจ้าอยากข้ามไปไทย
คันมีตัวเก่ามันบ่ได้ยากบัตรประชาชนน่ะ ยื่นใบเก่ามัน แล้วมันก็เฮ็ดให้เอารูปมันเรามีรูปนะเราก็ยื่นให้มันพร้อม
เออ บ่เรามี เรามีใบเก่าแต่ว่าเราอยากเปลี่ยนรูปนี่ได้อยู่
ช่องร้อย
หมายถึงหยัง
หมายถึงว่าบัตรใบเก่า
มันเบิดอายุหรือยังซะ
เออ มันเบิดอายุแล้ว
เออคันเบิดเบิดอายุหั้นแล้ว
เออ
เบิดอายุเขาเฮ็ดใหม่เขาก็เอาไปยื่นเขาแต่ว่าเอารูปให้เขารูปถ่ายเขาเนี่ย
อืม อยากไปเฮ็ดอยู่
น้อยมาแกง
เขาก็แล้วแล้วเขาก็ส่งลงคนส่งลงให้
ถ้าได้ถ่ายรูปและได้ถ่ายอยู่วันน้อยปะ
อืม ถ่ายแล้ว ถ่ายเฮ็ดอิหยัง
แกงพอกินแล้วบ่ต้องแกงแล้วอัน
รู้จักแล้วให้เป็นตำรวจไทย
ไอ้มันอันชับน้ำใหม่ให้
เออ
สองชามอันมันใหญ่
ไปเอากล่องของเขาบ่เนี่ย
เด้มาแวะเอาน้ำไม้ต่อกะน้ำเขาแล้วเขาอัน แล้วเขาอันนั้นให้แล้วเขาแล้ว
ตะวันบ่กินข้าวบ่
ชับอันน้ำใหม่ให้สิแกงน้ำใหม่อีก
สิแกงหน่อไม้ เออ ให้เขาเจ้ากินก่อนเนาะ บ่ทันได้เที่ยง
เอาแม่ผ้าเนี่ย
หยับออกเด้น้องทำ
ไป
อย่ามาใกล้เอามาสิพาให้
อือ หยับออก เออป๊า
มันบ่มีในทำหน่อยน้อย
ดหน่อไม้คือมาหน่อใหญ่แท้นี่นะ
นั่นว่าหรือบ่เชื่อ
น้ำมันหวานเขาจะซับ
หน่อไม้ไผ่หวาน อื
อันนั้นบ่มีพระ
หน่อไม้
ม
น้ำไม่ไอ้ซับไหมาแวะไม่ต่อก้า
ข้าว
บ่ได้ลากใด
ไอ้
เห็นแล้วเอา
เขาเอาให้
มาแวะเอาไม่ต่อก้าแล้วซับไห
เห็นแล้วเอาโลดอยู่เดี๋ยววะ
อืม
บ้าติไผสิหลักสิเลิก
แกงหน่อไม้แซ่บแซ่บจะไปหา
เนาะ
เจ้าเขาบ่เห็นแล้วเอาโลด
ลักใครเลยแหมผู้เจ้าเขาบ่เห็นแล้วเอาโลด <laughs> ว่าไปเนาะเขาเจ้าเอาให้
โอ้ยมันเลื่อนทำ
อืมหน่วยน้อยแต่เป็นตาย้านเด้อบ่าวมี
มันเลื่อน
มาเขาเบื่อแน่สิแกงนะไหม
เชี่ยวนี่
เขาไปหาเห็ดปวกได้ได้ได้
เนี่ยรวยไป
อยู่พุ่นนะ
จาก
หน่อยหนึง
ไปปะเออวอน รอบแลงนี่นะ
เด้สิรวยสิ
ไอ้โก้ได้จักหมากเลย
ไปอยู่ เราอยากไปเรา
น้ำมันเปียก
เนี่ย
อยากเก็บ
ใส่
รวยแล้วก็แล้วสิไปแล้ว
ไอ้โก้น่ะมันเปียกที่น่ะ
เราอยากเก็บ
เขาไปมื้อเช้าได้หน่อยหนึง
อีแม่จะเบิ่งความไอ้โก้น่ะจน
เออ
ได้บ่หลาย
เปียกเลย
เราอยาก
แต่ว่ามันบ่ได้ออกหลายได้หมู่ละหมองละจุ่มละได้เขาไปหาเช้า
อืม
เดี๋ยวมันออกมันออกลำเก่า
อีแม่จะเบิ่งเลยผมไอ้โก้น่ะ
มัน มันออกโคกหรือมันออกห้วยโคก
น้ำเต็มอยู่
หึ
ห้วยมันออกอยู่
ชวนลายมันออกโคก
เดี๋ยวนี้นะ
ขายอยู่
เขาให้โก้
เฮ็ดน่ะเราว่าดำเดี๋ยวหากบ่เห็นดอกเราว่าเฮ็ดมันดอกดำ
เออ เห็นแต่อำมาลาถ่ายเราก็ยังว่าได้เอ้าคือดอกดำแต่จนเหลียวหาจนบ่เห็น
เหี้ย
ยับออกนะทำ
เอาผ้าหลายๆเออวอน
โก้น้ำเจ็บสิ
เราเอาร้อยหนึ่ง
ไปเอาซิ่งมาสร้างไว้ทำติดทั้งเปลือกเด้อขายโลละร้อยโลละร้อยบ่แข่งกับทุเรียน โอ้ย
ผ่าบ่เป็นเฮ้ย ที่สิได้ซื้อกินนี่แหล้ว ค่าผ่าน้องทำ
ผ้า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 บ่เอื้อทำมันจะได้เงินนะ
อันนี้ ทำ นายจีนาย
ทำ
นั่นมัน
บ่เอื้อเอาแต่อันเม็ดได้บ่ได้เอาหน่วยได้
ขายทั้งเปลือกเมื่อพายเองมาทำคือทุเรียนนี่
พอดีแล้วสิหมุนเบิด ผ่ากินเมื่อกี้กับน้องทำก็มาครึ่งๆหนึ่งจึ่งได้กิน
จะไม่กินอะไรน้อย
โอเค
ย้านมันเอามือ
แหน่ นี่ทำหน่อยหน่อยจัง
จะไม่กินอะไร
ย้านมันเอามือ
ไปเห็ดหวานแซ่บแซ่บ
มันลื่นลื่น
จะไม่กินอะไร
หั้นแหล้วเราอยากกินอันนั้นแหละบ่มี ไปเฮ็ดหวาน
ทำอะไรของจี
ใส่กะทิ
จะไม่กินอะไร
ต้องหน่อย
สิซื้อออกไปให้ป้าดาเฮ็ด
จะทำอะไร
ไปหุ่น
จะต้องถูกลงเถิดจะต้องออกไปจากหมู่บ้าน
หัวมันหัว
ตัวที่ฟันออกแล้วเพิ่นบ่จกมันบ่
โอ้ยเราดูดน้ำจั๊วะๆแล้วพู้
ถ่ายที่ตะหนามันบ่
พากินแต่น้ำ
ข้าจะน่า
ผมบ่อิ่มเลยเสียเนาะ
เออป้าบุญไปไสบ่คือเห็นบ่เห็นป้าบุญ
ไปเขาข้านี่คือ
เออ ไปเผากะอยู่เถียง
เป็นการคอยนะ
อยู่ผู้เดียวแล้วน่ะ อืมอืมอืมมีแต่ผู้ใหญ่ๆเนาะใครแน่แต่มันบ่แก่
ทำ
ชุดก้อนนะแก้โหดเนาะ
ไปตักน้ำใส่ในมาไว้
เออ รอบแก่นั่นเอ้ยรอบก่อนน่ะมันนั่นอยากแก่แน่
ใช่หยัง
มันจะแก้โหด
รอบนี้พอดีอ่อน
ใส่เอียงวะ
นะ
เออมีแต่แบบ
นี่ในคู่ไผใส่ในคู่เอียงเนี่ย
ตัวอ่อนตัวหยำพอดีกึดๆๆๆๆนะ
ไปเทอย่าไปนะห้ามอย่ามานั่งทางนี้นะ
คู่เอียง
นี่ อืมเป็นตาแซ่บเลย
สิกินเบิดบ่
โอ้ยพี่น้องเว้าหลายยายห่าง คลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบาย
บ่าว
สบายดี
ไอ้ก้อนนะพบ
บ่าวหมีก็มื้อนี้ก็
เดี๋ยวทำแล้วบอกว่าอันอร่อยหนึ่งติดให้
ร้อยหนึ่งมา
ขายลูกละอันห้าพะห้าบาทห้าบาทนี่เราไม่พายเอง
ให้ลูกละหาพัน
ลูกหาบาทขายขายลูกหา
เฮ็ดเฮ็ดบาปกับข้อยแหล้วเนาะน้องทำเนาะ <laughs> บ่าวหมีก็ได้